ถึงโดมสวัสดีครับครับ เอฟ ซี ทุกท่านป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กอดเขาอุ่นบอครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดี สวัสดีแอดมิน
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ขอให้แอดมินสมหมายที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มีความตั้งใจสูง
ครับผม ครับผม ครับผม
ในการดูแลสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ให้เจริญรุ่งเรือง
ครับผม ครับผมขอบคุณ
หน้าที่การงานและโรคภัยอย่ามี
ขอบคุณคร
โชคลาภวาสันาจงมี
บขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
นึกสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับผม
ครับผม ขอขอให้ป๋ามด
ครับมีอะไร
อ่า พรนั้นให้กลับคืนสู่ป๋ามดด้วยเช่นกันนะคร
ครับ ครับผัม
บผม
แล้วเป็นไงตอนนี้สบายดีครับผม
ก็ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะว่า
ครับ
ทั้ง เทปทีมงานเข้ามาก็ ดูแลในเรื่องอำนวยความสะดวกในด้านปกติในด้านอื่นๆตามปกติแล้วก็จะดูแลเกี่ยวกับ
ครับ
อ่า ผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อเขาก็
อ่าสตูดิโอ
สร้างสร้างให้ให้
อ่า ทำเป็นห้องตัดต่อให้กับ อ่า ทีมงานคนเบื้องหลัง ไม่ว่าจะฝ่ายกราฟิกฝ่าย
อ๋อ ทุกอย่าง
อ่าทุกอย่างเข้ามาใช้เป็นห้อง
อืม
อ่า ไอที
อืมอา
ในการที่จะทำปกทำช่องคลิป YouTube อะไรต่างๆ ได้หมดของ อ่า ใน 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 อ่า เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา ไม่ว่าจะเป็นคลิปใครที่จะเอามาลงเอามาตัดต่อแสดงสดอะไรต่างๆ
ครับผม
ก็จะมาอยู่ในห้องนี้หมด
ทุกอย่าง เสร็จเมื่อไหร่ครับประมาณ
ครับผม อ่า ทางผู้รับเหมาคิดว่าน่าจะอุปกรณ์มาพร้อมหมดแล้ว น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้ จะได้จะขึ้นรูปร่างครบหมดเลย
ก็เรียบร้อย
แล้วก็จะเก็บรายละเอียดก็คือ ใส่ไฟ แล้วก็อุปกรณ์ภายในก็คือว่าซิงค์ ล้างจงล้างจานตกแต่ง
ตกแต่ง
แล้วก็ ทาสี
โอเค
ส่งงาน น่าจะ
น่าจะ
ครับผม เพราะว่าอุปกรณ์มาครบหมดแล้วก็อย่างที่เห็นน่ะ
ตาม อะฮะ
อย่างที่ป๋ามดเห็น เพราะว่า
ครับ
ขึ้นโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว เหลือก่ออิฐ แล้วก็ใส่บงกบบานประตู อ่าแล้วก็
อ๋อ
ปู กระเบื้อง
ครับ
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นงานรายละเอียด อาจจะช้าตรงนี้นิดนึง ในการที่จะใส่
นิดหนึ่ง
อ่า พวก ซิงค์ล้างจาน อ่า ใส่ อ่า โต๊ะที่ทำงานวางคอมพิวเตอร์ อ่า อะไรแบบเนี้ย
ตกแต่งตกแต่งอาจจะช้าหน่อย
ใช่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 จะช้านิดนึงแต่ภายนอกนี่คือขึ้นโครงเรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค ทุกอย่าง
ครับผม นั่น
อ๋อครับเดี๋ยวจะแพลนให้ดูหน่อยครับผมแฟนคลับ
อ่าแปลนให้ดูได้เลย
นี่ครับรองครับหนึ่งช่างกำลังทำอยู่ครับนี่ครับเดี๋ยวแพลนให้ นี่ครับนี่ครับ ห้องตัดต่อนะ มันมีกี่ห้องครับแอดมินครับ
อ่า สองห้องครับ สองห้อง
อ๋อสองห้อง
สองห้องสองห้องนอน
ห้องพัก
ห้องพักสองห้องนอน แล้วก็ห้องทำงานหนึ่งห้อง
อ๋อ ครับผม
พร้อมกับห้องครัว ห้องน้ำ
ครับผมครับผม
อ่า จะอยู่ จะอยู่โซนเดียวกันเลย
ครับผม
ใช้ ใช้ ใช้พื้นสอย พื้นสอย อ่า พื้นที่ใช้สอยได้ ที่เดียวกันเลย
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็น อ่า เป็นห้องกระจก
ครับ
ครับ แล้วก็กำแพงก็รอรถดินเอาเข้ามากำแพงด้านหน้าคือจะเป็นรั้วรั้วแบบ
เข้ามา
modern อ่า modern trade
ติดตั้งเลย
อ่า ติดตั้งเลยแล้วก็จะรอให้เราต้องถมดินก่อนเพราะว่าดินเรายุบไม่ได้ระดับ
ครับ อืม
ต้องถมให้ให้ได้ระดับ
จัดระดับใหม่
ใช่ครับได้ระดับใหม่ก็รออ่าผู้รับเหมาเข้าดินเอาดินเข้ามาลงพื้นที่ปรับให้ได้ระดับแล้วก็ทางช่างเขาก็จะมาเอาทีมงานเข้ามาทำก่อฐาน
โอเค พัฒนาไปเรื่อย ๆ
ครับผม
เพื่อองค์กร
ก็ตามไปแล้ว
โอเคครับ
แล้วก็อีกอีกอีกโซนหนึ่งก็รออ่าแบบเสร็จก็คือห้องพักอาจารย์ดนตรีอีกหกห้อง
ครับผม ครับ ครับผม
ดนตรีรถแห่หน่วยสอง
ครับผม
ครับ ตอนนี้คืออ่าแบบแปลนเสร็จแล้วรอ
อ๋อห้องอ่า
ผู้บริหาร
ศิลปินนี่ต้องมาอยู่ที่นี่นะเออ
อ่าน่าจะเป็นเฉพาะอาจารย์นักดนตรี
อย่างเดียว
ครับผม เพราะว่าศิลปินนี้ยังยังยังไม่มีที่พักให้เป็นสัดส่วน
อ๋อ ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวก็
ครับ
เห็นว่าจะทำให้หมดอะ
ถูกต้องครับก็ก็ก็คือโครงการแต่ละโครงการนี่ก็คือ
อาครับผม ไปที
จะต้องทยอย
ครับผม
เพราะว่าจะทำพร้อมกันทีเดียวมันอ่างบประมาณครับผมถูกต้องครับผมงบประมาณเราก็ต้อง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 ให้พร้อมด้วยอะไร
ค่าใช้จ่ายสูง โอเค ครับผม
ก็คือถึงว่าทีมงานเราจะออกไปอ่า on tour ในเขตกรุงเทพปริมณฑลพ่อบ้านก็ไม่เหงารอบนี้ เพราะว่าเรามีอ่าช่างรับเหมาเข้ามาเป็นเพื่อน
อ๋อ
อ่า พอได้
คือเราก็ดูแลช่างด้วย แล้วก็เอ่อ
ครับผม
ได้ อ่า เจรจาพูดคุย ก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วผลงานก็เกิดขึ้นมาด้วย
ครับผม แต่จะให้มันครบเครื่องเนี่ยนะ งานละเอ้ยเดือนละครั้งหรือสองครั้งอ่ะได้ไปหน้าเวทีเหมือนวันนั้นอ่ะไอ้แย่เนาะเนาะ
ชอบโอเค อาได้ครับ
นะเหมือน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 ได้ relax อ่ะ
เออ มันมันมัน
เพราะ
มัน มันความสุขเคลื่อนที่ของเราโอเค
นะ เนาะใช่ใช่ อ่าเพราะพ่อบ้านนี่ก็นะ
อา อยู่เฉย ๆ ตลอดอะเนาะ อยากมันต้องรีแลกซ์มั่ง
อืมมันก็อยากจะไปแบบอืม
เออ
สักหนึ่งกลอนลำอะไรประมาณ
แอ็กแอ็กแอ็ก แอ็กอาร์ต หน่อย เออ
<chuckles>
โอเคครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับ แอดมินสมาครับสวัสดีครับ
ครับครับผมสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่าน
นะครับ
สบายดี
ไม่เจอพี่มดนาน
โอ้โฮ ก็ นอนหลับอืมไปนะ
ไปลำ เดินสายก็ไม่ได้คุยกัน
ไม่ค่อยได้คุยแล้ว ก็ท่านนอนน่ะ เออ ก็มันก็ต้องพักผ่อนน่ะ ทุกคนน่ะมีเวลามันต้องพักอะ
เออ พักใช่ไหมไม่สบายใช่ไหมนี่
เออมันต้อง อ๋อ ก็ไม่ใช่ไม่สบาย ไปเรื่อย ๆ ไม่มีอะไร
เหรอเป็นไงปล่อยซิงเกิลวันนี้ โอเคไหม
ก็ไปกดไลก์ กดอะไรก็
กดแล้วนะ
กดแล้ว
กดตั้งแต่เช้าเลย
กดติดตาม
ติด
กดแชร์กดไลก์
ติดไหมติดหรือยังติดหนึ่งใน
โอ้
สิบไหม
ไม่ได้นิดหน่อยเอง
เพราะอยู่นะเพราะอยู่นะเพราะอยู่นะ
ก็ไปเร็ว เพลงเพราะอยู่แล้ว
เพราะเพราะ
แต่มันอยู่ที่วาสนาของ ของ ของจังหวะและโอกาสของคนด้วย
อืม
คนเรามันต้องมีจังหวะและโอกาส
จะเพราะไม่เพราะมีคน cover เหรอเห็นไหมแต่อัดเสียงเมื่อวานไปใส่เสียงเมื่อวาน
ดูแล้วน้องอุ๋งอิ๋ง อืม บอกว่าทำแบบว่า เออ ก็ดี ๆ อืม
แล้วเจ้าตัวเขาสุดตาพอใจไหม
เข้าใจ เขาโอเคเออ
พอใจเนาะพอใจอยู่เนาะ
เขามีเพลงอีกเพลงนะ
เหรอ
ยืมเขามาควง ทำไว้นานแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไม่ ทำไว้แล้ว
ของใครของธนาเองเลยครับทำไว้
ของผมทำไว้ แต่ แต่ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว เหลือ
พี่มดแต่งเองเหรอ
เหลือ ไม่ใช่
อ๋อไป
เอ่อ อาจารย์ยุ้ย วรรณศักดิ์
โอ้
แต่งไว้
ยืมเขามาควง
ยืมเขามาควง
น่าจะเป็น
ยืมเขามาควงตั้งหลายปี
เพลงต่อไป
อะไรเงี้ยไหนๆ
เพลงเร็วเหรอ
เพลงช้าเหมือนเขาสไตล์เขา
โอเพลงช้า
แต่มีเนื้อหาสาระ
สู่ต้องร้องเพลงหวานๆเหมือนกอดน้องแน่นๆ
ก็โอเคนะครับ
ถึงจะเพราะ
อืม อาจารย์สวัสดิ์เป็นเอ่อ
สวัสดิ์ธนาคาร
ห้องห้องห้องอาจารย์สวัสดิ์
มีเงามีเงาอะไรบางอย่างมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง
เอ่อปล่อยนี้ก่อนปล่อยนี้ก่อน เอาสวัสดีจ้าที่รัก อันนี้ อันนี้แฟนแฟนแฟน
แฟนพี่มดเหรอ
แฟนชอบกันมานานแล้ว
ใจ
เมียน้อย
แต่แต่
เมียน้อยใครเมียหลวง
หายังหาไม่เจอ
ก็เพิ่งปล่อยมิวสิกออกไปวันนี้ไงวันที่สิบเก้าไง
โอ้ยใช่
เมียหลวงนะอันนี้เมียน้อย
พูด พูด
อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะเนี่ย
สุดยอดเลย ไม่ผมเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการเป็นการส่วนตัว
เธอเมียจริงๆเลยอ่ะอืมหอมดี
นี่เมียจริงๆเห็นไหม
เออ เนี่ยเมียเธอ
เปิดห้องเลยไปเปิดห้องเลยไป
ชื่นใจจัง
เปิดห้องเออ
เปิดห้องเลยไป
เปิดห้อง
เปิดห้องเลยไหมเปิดห้องเลยไหม
เปิดห้อง เปิดห้องสองห้องนอนคนละห้อง
นอนคนละห้องแล้ว
เอออ่ะครับเอาครับครับ อ่า พี่นุ้ยครับผมขอบคุณมากครับผม เราไม่ได้คุยกันนานก็ได้คุยกันก็ถือว่ามีความสุข
ไม่ได้คุยกันไม่ได้คุย
แต่หัวใจ
พอถึงหน้างานพี่มดก็ค่ำแล้ว
หัวใจยังให้เหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิมผมก็ให้เหมือนเดิม
ยังรักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิม
มีดเก็บไว้
เป็น เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิมมีดเก็บไว้ข้างหลัง
ไม่มีปัญหา
อย่า
เราไม่มีอะไรคลางแคลงใจกันถูกไหม
ชักออกมาแทงกันข้างหลัง มีดเก็บไว้ข้างหลัง
มีดเก็บไว้ข้างหลังเตรียมแทงอย่างเดียว
อย่าชักออกมาแทงกัน อย่าแทงพี่แล้วกัน <laughs> โอเคครับ
ไม่แทงไม่แทงยังไงผมก็ไม่แทง
พี่นุ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ อันนี้บรรยากาศครับเขานัดห้าโมงครับ นัดประชุมเปลี่ยนสคริปต์หรืออะไรหลายๆอย่างครับผมผมก็ไม่ทราบข้อมูลอะไร แต่ชมดูบรรยากาศครับผม อ้าวสวัสดีอะตอมมาแล้วครับผม อะตอม บรรยากาศ
ได้
อืม
ไปรถกระบะหน่อย
อ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฮ่าอันนี้อันนี้อันนี้ใครอ่ะคนนี้ใครนะ
โอน
ฮะ
ผู้สาวครับ
ฮะ
ผู้สาว
<laughs> ไม่ธรรมดาเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าหล่อน่าดูเลยนะ
โอ้โห
โอ้เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าโอ้ยหน้าตาดีเขาแบบโอ้ยเออแมน
ผมรอไปดี แม่นบ่
ผมไม่ได้เมคเรื่องมาพูดหรือว่าเมคเรื่องมาอะไร
แต่แต่กี้หน้าตาดีกันสิปะ
แฟนแฟนแฟนของพ่อยุทธกับแฟนของเอ่อพี่น้องยุทธเขาพูดมาเองว่าเมื่อก่อนเขาหน้าตาดีหน้าตาหล่อ
โอ้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
เออไม่ไม่ไม่ธรรมดา
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากขอบคุณ
สาวๆเยอะเมื่อก่อนเนี้ยอ่าเลือกได้เลือกได้เลือกได้
ภาษาหลาย <laughs> ตอนนี้เรียกไม่หรอครับ
เออตอนนี้ก็อยู่กับครอบครัวเราไปโอเค
อยู่บ่ได้ตอนตอนนี้ก็อยู่นำผู้เดียวนี่ล่ะ
โอเคคนเดียวรักคนเดียว
รักคนเดียว
อันนี้คือหัวใจ
นี่คือหัวใจ
เออโอเค โอเคนะ
ครับผม
เออไม่ไม่เจ้าชู้
บ่บ่บ่ได้ครับ
หมดฤทธิ์หมดภัย
ประเทศไทยเหรอครับ
<laughs> โอเคพี่อ่าน้องนะขอบคุณมากนะสวัสดีครับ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 เออแฟนแฟนสวยนะเนี่ย
ครับ ครับ อ่า ใช่ ไปเบิ่งซ้ำเบิ่งให้มันเบิ่งนะ
เออเออแฟนก็สวยแฟนก็สวยโอเคบรรยากาศครับผมเนี่ยบรรยากาศทั่วไปครับ อืมบรรยากาศบรรยากาศ อันนี้ครับอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงอ่ะดาหวานกดไลค์กดแชร์ยัง โอ้มันก็ยอดก็โอเคไปเรื่อย
เหลือเหลือแต่ป๋ามดจะเลี้ยงน้ำน่ะ
ๆอ่าได้ไม่เป็นไร โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วค่ะ
ครับ ผมสวัสดีครับ โอ้เป็นไง ทุกอย่างเรียบร้อยหมด
เลย
อืม
แชร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณอย่างสูง ขอบคุณด้วยหัวใจ ขอบคุณครับสวัสดีครับนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง กดไลค์กดแชร์ กอดเขาอุ่นบอ จะเดินได้ต่อไปหรือต่อยอดได้ก็แฟนคลับ เอฟ ซี สนับสนุน อ่าเป็นกำลังใจให้ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กอดเขาอุ่นบอ สวัสดีครับ โชคดีทุกท่าน